สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋เข้าครัว มาทำเมนูหมกปลาค่ะ ปลาเล็กปลาน้อย ปลาขาว ปลาหลายชนิดเลย ได้มาจากตลาด ปลาสดๆ โลละหกสิบ ซื้อมาครึ่งโล ครึ่งโลก็ได้เยอะ ใส่ต้นหอม ผักชีลาว มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใครขยันหน่อยก็เอาขี้ปลาออก เวลากินจะได้ไม่ขม กินได้ทั้งตัว มาตำเครื่องหมกกันเลยค่ะ ตำหอมกระเทียม ขมิ้น พริกแดง ให้พอแตกๆนะคะ ใส่ผงปรุงรสกับเกลือตามชอบค่ะ เครื่องปรุงก็กะกะเอานะคะ แต่เอ๋ใส่เครื่องปรุงครึ่งช้อน เกลือครึ่งช้อน ปลาร้านิดหน่อย พอตำเสร็จแล้วก็เอามาผสมกับปลาที่ล้างสะอาดแล้วจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันดี พอหมักเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็มาล้างต้นหอมผักชี หั่นประมาณสองนิ้ว แล้วนำมาคลุกเคล้ากับปลาที่เราหมักไว้ ที่บ้านไม่ได้ใช้เตาถ่านก็ใช้วิธีใช้เตาแก๊สนะคะ ย่างใบตองให้อ่อนๆ แล้วนำไปล้างก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาห่อกับปลา ปลาครึ่งโลโลละหกสิบ ซื้อมาครึ่งโล สามสิบบาท ทำได้ตั้งสามหมกเลยจ้า เอ๋ใช้ต้นตะไคร้นะคะ มัดไม่มีตอก ซื้อหวดมาใหญ่ไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เอก็ใช้กระทะนะคะ ใส่น้ำไปนิดนึง แล้วก็หมกแบบนี้เลยจ้า เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ใช้กระทะหมกแบบนี้ก็สุกเหมือนกันค่ะ แถมอร่อยด้วย น่ากินไหมคะ กินปลามีแคลเซียมสูงนะคะ กินได้ทั้งกระดูกเลยจ้า เอาขี้เอาอะไรออกหมดแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ